ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินในเซเว่นนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องลองมันน่าลองมากเลยนะคะนั่นคือน้องคนนี้เลยจ้า อันนี้นะคะเป็น Nissin Irvins นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของแบรนด์ Nissin นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นรสไข่เค็มแบบเผ็ดค่ะทุกคน ซึ่งตัวฟ้าเองอะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบเผ็ดใช่ปะแล้วแถมว่าเป็นรสไข่เค็มด้วยฟ้าคิดว่ามันน่าจะอร่อยแล้วเราต้องลองนั่นเองนะคะ ซึ่งฟ้าก็หยิบยกมาลองรับทานเลยนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงเผ็ดไหมอร่อยไหมขนาดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มลองทำกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่จะทำนะคะ น้องคนนี้นะคะ หาซื้อที่7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ ส่วนราคานั้นก็ 70 กว่าบาทเกือบ 80 บาทเลยนะคะ ประมาณ 79 บาทนั่นเองเนาะซึ่งราคาค่อนข้างที่จะสูงอ่ะทุกคนอย่ารอช้าเราไปเริ่มลองทำกันดีกว่าจ้า วิธีการทำก็คือง่ายแสนง่ายเลยนะคะ แค่เราตั้งน้ำนะคะ เอาน้ำเทใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟเนาะแล้วก็ทำการจุดเตานะคะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ตั้งหม้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอน้ำเดือดเนาะในเวลาที่เรารอน้ำเดือดนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาแกะกระป๋องเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ว่าข้างในนี้เขาให้อะไรมาบ้างก็ เอาเลยค่ะ แกะเสร็จแล้วนะคะ ในนี้เขาให้ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเองนะคะซองเครื่องปรุงต่างๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบผงเผ็ดนั่นเองนะคะ อันนี้คือไข่เค็ม อันนี้ก็คือแบบ น่าจะเป็นผงผักต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งเส้นของเขาก็จะเป็นเส้นแบบแบนแบบนี้เลยเห็นป่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้มง่ายมากเลยนะคะ เทน้ำร้อนใส่ในกระป๋องนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะคะ ก็เทน้ำทิ้งก็เป็นอันเสร็จพิธีเลยเนาะไปทุกคนตอนนี้น้ำฟ้าใกล้เดือดแล้วนะคะบรรเลงกันดีกว่าจ้า เดี๋ยวฟ้าจะฉีกซองนี้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งซองนี้เขาเป็นแบบผักแห้งเนาะทุกคน ก็คือจะเทใส่ในนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันต้องโดนน้ำร้อนสักนิดนึงเนาะ ไม่นั้นผักมันจะแบบ ไม่นิ่ม ตอนนี้น้ำร้อนก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะเทน้ำร้อนใส่ในกระแป๋งเลยเนาะ ฟ้าก็เทน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าก็จะทิ้งไว้สักแป๊บนึงประมาณ3 นาทีนะคะ ก็เทน้ำทิ้งได้เลยจ้า ซึ่งตัวฟ้าเองนั้นก็จะไม่ทิ้งถึง3 นาที เพราะไม่ชอบเส้นนิ่ม ชอบเส้นแบบกรุบกรอบๆนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราแป๊บนึงเนาะ โอเคทุกคนส่วนตัวฟ้าคิดว่าเส้นประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเทน้ำทิ้ง ซึ่งเขาจะมีลำดับที่2อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แค่เราเปิดตรงนี้นะคะ ก็สามารถเทน้ำทิ้งได้เลยเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือการใส่ผงต่างๆจ้า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ คนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือกลิ่นไข่เค็มแบบตีจมูกมากเลยนะคะแล้วดูเส้นดิ เฮ้ยเส้นเขาเป็นแบบแบนนั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวจะมาชิมรสชาติกันดีกว่าว่าเป็นอะไรไงนี่คาดหวังว่าจะเผ็ดมากเลยนะ ทุกคนคะ รสชาติเขาจะเป็นแบบกลิ่นไข่เค็มมันๆหอมๆนั่นเองเนาะแล้วก็ถามว่ามันเผ็ดไหมซึ่งฟางคิดว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดแบบมาม่าเกาหลีอะไรขนาดนี้เข้าใจใช่ไหมทุกคนแต่ว่ามันเป็นความเผ็ดที่แบบว่าปลายลิ้นอะไรเงี้ยอยู่ที่ลิ้นอยู่ที่คออะไรเงี้ยทุกคนซึ่งมันเป็นความเผ็ดที่รับได้แล้วก็ทนได้นั่นเองนะคะและอร่อยด้วยทุกคนบอกเลย ดีนะเส้นก็ดีด้วยชอบเส้นแบบเนี้ยทุกคนมันเป็นเส้นแบนอารมณ์เหมือนเรากินแบบบะหมี่เส้นแบนนะมีไข่อ่ะ แต่กินไข่เค็มคือแบบเตะจมูกจริงๆเลยทุกคนเลยเนี่ย อร่อยนะว่าแบบไป เขาบอกเลยว่ากินมาจนใกล้จะหมดแล้วทุกคนดูเลยมันเป็นความเผ็ดที่แบบว่าความเผ็ดที่รับได้นะ ตั้งแต่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานะเคยกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วไข่เค็มด้วยนะทุกคนแล้วแปลว่าไอเนี่ยกลิ่นไข่เค็มอ่ะชัดกว่าแรงกว่ากลิ่นแบบออกเลยทุกคนให้รู้ว่าปั้งนี่คือไข่เค็มนะ ดี หมดแล้วค่ะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็รับประทานหมดแล้วนะคะซึ่งอร่อยมากเป็นกลิ่นไข่เค็มที่ชัดมากทุกคนตั้งแต่ฟ้ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานะนี่แหละคือคำว่าไข่เค็มแบบปั้งมันเป็นความเผ็ดที่รับได้ไม่ทรมานกินกำลังอร่อยเลยอ่ะทุกคนเนาะหาซื้อได้ง่ายได้ที่7-Eleven ทุกสาขาเลยนะทุกคนราคาคือไม่เกิน80 บาทแน่นอนประมาณ79 บาทหรือ75 บาทคือมันไม่แน่ใจจริงๆคือจำไม่ได้ลืมแล้วแต่ไม่เกิน80 บาทนะคะจำค่าหน้าค่าตาน้องเขาไว้นะคะเป็น Nissin เจ้าตัวนี้เลยค่ะ เอาล่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะไม่พลาดวันนี้ก็ไปละ บาย สวัสดีค่ะ